มาแล้วครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราพาซอมบี้แมนไปตะลุยเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันดีกว่านะครับมาดูชีวิตที่มีซอมบี้แมนฮะ ชีวิตที่มีซอมบี้แมนนี่คือแบบเล่นโคตรง่ายเลยนะครับ โอเคฮะก็เดี๋ยว เอาซอมบี้แมนใส่ในทีมแล้วนะก็ใช้ทีมประมาณนี้ฮะซอมบี้แมนโกลิบาสราชาทะเลลึกแทงท็อปมังสวิรัตโกเกสึแล้วก็อัศวินจักรโกนฮะโอเคครับลุยเลยฮะกดจับคู่ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเอานี่แหละฮะพลังเยอะสุดนะครับลุยเลย เข้าสู่สนามมาก็เป็นซอมบี้แมนเรานะครับที่เร็วกว่าเอ้าเพิ่งสังเกตนะครับฝั่งนั้นเขาใช้เป็นคอเกริวนะฮะโอ้โหแต่ว่ามีกิกี้2ตัวไม่รู้ว่าจะจบใน turn เดียวได้หรือเปล่าฮะไปดูกันครับเริ่มมาใน turn แรกซอมบี้แมน ulti ไปก่อน1ที7,400,000ฮะแล้วก็ passive จากราชาทะเลลึกติดครับอัศวินจักรกล ulti เข้าไปก่อน7ล้านแล้วก็ทะเลเข้าไปหวดด้วงอีก36ล้านนะครับ หวดแรงเหมือนกันนะเนี่ยโกเกสึเข้าไปไล่โจมตีจากแผนกลยุทธ์ฮะ1,600,000แล้วก็ทะเลเข้าไปหวดอีก1ครั้ง ต่อด้วยโกลิบาลเข้าไปพ่นพิษฮะติดพิษไปกี่ตัวครับโอ้โหติดพิษไป4ตัวเลยฮะฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมาโกเกสึไล่กระทืบมา1ที แล้วก็ราชาทะเลลึกหวดแทงท็อปมังสวิรัตเข้ามา2,400,000โอเคถึง turn ราชาทะเลลึกเราหวดเข้าไปแล้วครับ30ล้านนะฮะอีการะเบิดหรือเปล่าอีกาฝั่งเขามาระเบิดแล้วครับแล้วก็โกลิบาสเข้าไปตีซ้ำอีก1ที33ล้านน่าจะกิกี้ของบรอสเข้ามาระเบิดอีก1รอบฮะโอ้โหเข้าสู่มายาพิเศษเกือบทั้งทีมเลยฮะซอมบี้แมน ulti สวนขึ้นมา3,100,000แล้วก็โกเคสึเตะเข้ามาครับจาก passive ของทะเลทะเลก็เข้ามาหวดที่มังสวิรัต17ล้านนะครับโอ้โหอีกาเรายังยืนไหวนะยังรับ damage ได้ครับแล้วก็โบรอสเข้ามา ulti อีก7,800,000 passive จากทะเลติดอีก1รอบฮะโกคิสึเตะเข้ามา6,700,000แล้วก็ต่อด้วยทะเลเข้ามาหวดมังสวิรัตอีก1ครั้งฮะ19ล้านนะครับอีกายังยืนรับ damage ได้อยู่นะเลือดเหลือครึ่งเดียวอ้าวล้มไปแล้วฮะแล้วก็ทะเลเข้ามาหวดอีก1รอบโอ้โหอีกาเรายังรับ damage ได้อยู่นะฮะแถวหน้าอัศวินจักรกลเรา ulti สวนคืนไปครับ900,000เข้าสู่ไม่รับวิเศษไปหลายรอบแล้วนะฝั่งเขาโอเคโบรอสก็ตายไปโกเคสึเตะสวนขึ้นมา18ล้านนะครับถึง turn โกเคสึเราเตะสวนคืนไปแล้วครับเตะเข้าไปที่ด้วงผางเข้าให้15ล้านเก็บด้วงไปได้นะฮะเข้าสู่ไม่รอบพิเศษแล้วก็ออกมาถึง turn ด้วงฝั่งเขาสวนคืนมาที่อัศวินจักรกลฮะ12ล้านรูนบิดเบี้ยวเข้าไปแล้วเบิดต่อด้วยทะเลเข้าไปหวดที่โกเคสึ7,600,000เรียบร้อยเหลือตัวเดียวโอ้โหไม่ one turn kill นะฮะยังไปสู่ turn ที่2นะครับโอ้โหเข้าสู่ turn ที่2ไปครับซอมบี้แบนเข้าไป ulti 1ครั้ง4,500,000 passive ติดครับจากราชาทะเลลึกอัศวินจักรกล ulti เข้าไป6,300,000แล้วก็ทะเลเข้าไปหวดไม่น่ารอดฮะ33ล้านเรียบร้อยครับจบเร็วไปฮะก็เดี๋ยวไปอีกสักรอบแล้วกันนะฮะหาทีมที่ใช้อัศวินจักรกลแล้วก็ใช้แฟตนะครับ โอเคมา อัศวินจักรกลแล้วก็แฟดครับแต่ว่าซอมบี้แมนเรายังเร็วกว่านะฮะ ulti เข้าไปใน turn แรกครับ7ล้าน passive ทะเลติดหรือเปล่า passive ทะเลไม่น่าติดนะครับเกวินไล่เตะสวนขึ้นมาแล้วก็ไล่โจมตีจากของเรานะฮะจากแผ่นกลยุทธ์ครับทะเลเข้าไปหวด1ครั้งติดพิษไป2ตัวนะฮะแล้วก็โกลิบาสเข้าไปพ่นพิษติดพิษเพิ่มมาอีก3นะครับโอเค ฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมาบ้างนะครับ ราชาทะเลลึกหวดเข้ามาติดพิษไป1ตัวฮะแล้วก็เกวิน ulti เข้ามา stun หรือเปล่าครับไม่ stun นะฮะโอเคมา buff ความเร็วให้ทะเลเราเข้าไปหวดที่เมลสกัด33ล้านนะครับแล้วก็ต่อด้วยโกลิบาสเข้าไป ulti อีก1ที27ล้านนะครับ passive จากทะเลติดฮะอัศวินจักรกลเข้าไป ulti 10ล้านโอ้ย ulti แรงจังวะแล้วก็ทะเลเข้าไปหวดโกลิบาสซะที่ไหนล่ะฮะนั่นมันเมลซากาดนะครับตายหรือเปล่าโอเคลงไปนอนนะฮะถึง turn 8ฝั่งเขา ulti สวนคืนมาครับ2ล้าน buff ความเร็วให้หมาเฝ้าบ้านแมนฮะเข้ามาตะคุบครับจังหวะนี้เข้ามาตะคุบ อีกาเราน่าจะรับ damage ไหวนะฮะโอเคสบายสบายฮะแล้วก็ passive จากทะเลเข้ามาหวดอีก1ครั้งครับ9ล้านอีกาก็ยังยืนชิวๆนะอ้าวอัศวินจักรกลแล้วก็เกวินนะฮะที่โดนพิษตายอัศวินจักรกลเรา ulti สวนขึ้นไป4ล้านนะครับโดนพิษตายหรือเปล่าไม่ตายนะฮะโคเคนสึไม่มีลูกไฟก็แทงเข่าเข้าไป1ทีระเบิดจากพิษตูมแล้วก็บิดเบี้ยวไปเก็บราชาทะเลลึกไปได้โกลิบาสเข้าไปไล่ ulti ติดพิษไป2ตัวโอเค ฝั่งเขาฮะเมลสกาดลุกขึ้นมา ulti ผางเขาให้อาวุธ3ดาวนะครับ23ล้านน่าจะเรียกเพื่อนกลับมา2ตัวแฟดโดนพิษแล้วก็เมลสกาดลงไปนอนอีกเกวินกลับมาเกิดก็เข้ามา stun 3สยองขวัญเลยนะครับทะเลก็เข้ามาหวดอีก1ครั้งฮะลูกไฟเหลือให้ทะเลฝั่งเขาได้ ulti อยู่นะหวดเข้ามาที่อัศวินจักรกลของเรา6,500,000นะครับเกวินก็โดนพิษตายไปหมาเฝ้าบ้านแมนติดหลบหลีกนะครับเมื่อกี้ไม่ตายเข้าสู่ turn ที่2ฮะซอมบี้แมน ulti เข้าไป4,900,000เก็บหมาเฝ้าบ้านแมนไปได้แล้วก็ต่อด้วยอัศวินจักรกลเข้าไป ulti ฮะ4,900,000ตามด้วยทะเลเข้าไปหวดอีก1ครั้งครับ28ล้านเรียบร้อยฮะโอ้โหมีซอมบี้แมนนี่คือเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับสำหรับทีมผมนะก็คือมันไม่มีตัว buff ความเร็วไงแต่ว่าทำ damage ไปน้อยเอามา buff ความเร็วแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่จำเป็นต้องอะไรมากฮะ meta นี้เปิดก่อนได้ระเบิดก่อนก็โอกาสชนะสูงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ